สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราไปที่นครสวรรค์นะคะ เราได้เจออ้ายงั่ว นะคะ หรือว่านก งูนะคะ ชาวบ้านจะเรียกว่าคองูหรือว่านกงู เพราะว่าลักษณะเขาเหมือน งูเวลาว่ายน้ำค่ะ เวลาเราจะวาดนกอ้ายงั่วเนี่ยง่ายมากนะคะ เนื่องจากเขาเป็นนกที่มีคอยาว ปรี๊ดเลยนะคะ ก็เริ่มส่วนคอนะคะ ส่วนหน้าเขาก็วงกลมเล็กๆ เป็นไข่เล็กๆ เราก็ทำลำตัวไว้นะคะ ให้มันวงกลมให้มันห่างกันนะคะ เมื่อเราได้ไข่สองฟองนะคะ เราก็เชื่อมลำคอนะคะ จากไข่ฟองแรกเนี่ยมาหาฟองที่สองนะคะ คอเขาจะเล็กมากนะคะ เรียวฟืบแล้วก็ หักงอได้เหมือนตัว S นะคะ อ้ายงั่วเนี่ยปากเขาจะ ยาวแล้วก็เรียวแหลมนะคะ ข้างตาเนี่ยนะคะก็จะเป็นแถบยาวลงมานะคะ สีขาว ก็แบ่งส่วนที่เป็นปีก จากนั้น เราจะเติมกิ่งไม้นะคะ เพราะว่าเขาชอบเกาะ ตรงตีนของนกอ้ายงั่วค่ะ เขาจะเกาะยึดกิ่งไม้ใส่สองคู่เข้าไว้นะคะ จากนั้นเราก็ลากส่วนที่เป็นหางลงมานะคะ หางเขาจะเป็นเหมือนหางพลั่ว เพราะว่ามองด้านหน้านะคะ แล้วก็ใส่ลักษณะหางยาวๆมาก่อนนะคะ ลากเส้นมา ทีนี้เราก็จะได้โครงสร้างโดยรวมนะคะ จากนั้นเราก็จะเลือกสีที่ใช้ค่ะ ส่วนหัวที่เราลากเส้นเอาไว้กันส่วนลูกตานะคะ อันนี้ก็จะใส่สีน้ำตาล ตรงตั้งแต่ใต้คางลงมานะคะ ก็จะเป็น สีครีมอ่อนๆนะคะ จะเป็นสีสว่างสีครีมอ่อนๆไล่ลงมา จากนั้น เราก็ใส่ตรงปาก นิดนึงนะคะ ที่ปากเขาจะเป็นสีเหลือง ลำตัวด้านล่างนะคะ หน้าอกของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ก็ใส่สีดำมาจนถึงใต้ท้องนะคะ เว้นส่วนที่เป็นขากับตีนเอาไว้นะคะ ที่เราทำที่เกาะกิ่งไม้ ส่วนหางด้วยนะคะ ก็เป็นสีดำค่อยๆไล่ลงมาตามแนวยาวนะคะ ส่วนที่เป็นปีกเนี่ย ก็จะเป็นสีดำแล้วก็มี เส้นริ้วขนสีขาวนะคะ วิธีการเด็กๆก็จะใช้สีดำแล้วก็ตัดเส้นเข้าไปเลยนะคะ เส้นขนสีขาวตกแต่งเนี่ยกดให้เป็นริ้วยาวๆตามที่เรามองเห็นนะคะ ลงสีดำให้ทั่ว ทับส่วนที่เราเอาสีขาวกดไว้นะคะ ค่ะ นะคะ ตลอดไปจนถึงตรงบริเวณลูกตานะคะ ลูกตาที่ติดกับปากนะคะ เราก็ทำวงกลมกันไว้แล้วนะคะ เราก็จะได้อ้ายงั่ว เด็กๆอาจจะบันทึกเก็บเอาไว้นะคะว่านกอ้ายงั่วตัวแรกของเรา มีรายละเอียดอะไรบ้างที่น่าสนใจค่ะ ลักษณะเด่นของเขานะคะก็คือ คอที่ยาวมากนะคะ เล็ก ผอมยาวนะคะ เห็นก็จะเด่นมากค่ะ ไม่เหมือนนกตัวอื่น ตีนมีผังผืด เหมือนตีนเป็ด นกอ้ายงั่วของเราเองนะคะ เป็นนกที่น่ารักมากนะคะ ถ้าเราได้สังเกตดีๆ แล้วเราได้บันทึกเราจะเห็นความงามของนกอ้ายงั่ว ได้อย่างพิเศษเลยนะคะ เราก็จะจำอ้ายงั่วของเราได้อย่างแม่นยำนะคะ ขอให้สนุกกับการบันทึกนะคะ